ทางด้านของสมาคมสมาพันธ์ท่องเที่ยวชลบุรีค่ะขานรับนโยบายการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผนึกกำลังร่วมต้อนรับคณะบริษัททัวร์จีนจาก 34 มณฑลโครงการสวัสดีหนีห่าวร่วมกับสมาคม ATTA โดยมีสมาชิกผู้ประกอบการชั้นนำเข้าร่วมกิจกรรมค่ะเพื่อแสดงศักยภาพและความพร้อมของเมืองพัทยา นายปรเมศ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาได้ร่วมกับนางสาวภัทรอนงค์ ณ เชียงใหม่ รองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายธเนศ สุภรัตน์รหัสรังสี นายกสมาคมสมาพันธ์ท่องเที่ยวชลบุรี และภาคีเครือข่ายทางการท่องเที่ยว ได้ร่วมต้อนรับคณะบริษัททัวร์จีนจาก 34 มณฑลกว่า 300 บริษัท ภายใต้โครงการสวัสดีหนีห่าวสำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อฟื้นความเชื่อมั่น สร้างความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ด้านการตลาดท่องเที่ยว กระตุ้นกลุ่มนักท่องเที่ยว นักเดินทางที่มีคุณภาพ เน้นการประชาสัมพันธ์ ภาพลักษณ์ความพร้อมด้านการบริการอย่างมืออาชีพ ซึ่งจุดแข็งของชลบุรีค่ะ โอกาสนี้นะคะ ทางสมาพันธ์ท่องเที่ยวชลบุรีก็มีการเปิดโอกาสให้สมาชิกของสมาพันธ์ได้ร่วมพบปะพูดคุยกับทางบริษัททัวร์โดยไม่มีค่าใช้จ่าย อีกทั้งประสานล่ามภาษาจีนจากโรงเรียนสว่างบริบูรณ์มาคอยช่วยแปลข้อมูลการสื่อสารให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อทั้งสองฝ่าย นับเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างการท่องเที่ยวและการศึกษา เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการ รวมถึงแสดงศักยภาพของบุคลากรในพื้นที่ทางนี้ทางสมาคมสมาพันธ์ท่องเที่ยวชลบุรีค่ะได้นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์ความเป็นไทย อาทิสวนไทยพัทยานำเสนออาหารไทยชื่อดังระดับโลกเช่นผัดไทย ข้าวเหนียวทุเรียนผลไม้ไทย ส้มตำ ตลอดทั้งการแสดงสุดอลังการจากอันคาซ่าคาบาเร่และนักแสดงจากสวนไทยกว่า 50 ชีวิต พร้อมกับบรรยากาศการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากผู้ประกอบการในพื้นที่และสมาพันธ์ท่องเที่ยวชลบุรี